ไม่ใครยิงผมวะเฮ้ยไม่อะไรอ่ะมันยิงผมตรงไหนอ่ะพวกตัวจริงหมดเลยนะเนี่ย
Halo bro, nakip. Dito sa labas, microgrid. Walang best helmet.
Jump shot, jump shot.
มาฉีกซ้ายมาฉีกซ้าย
ตาย
สวยพี่ เรากลางวงสุดนะเว้ย วอลหัวให้
สองสองสองตัวสองตัวเหลือแค่สอง
โอ้ใจเย็น
เอ้า
หน้าโอ๊ตขวารอเพื่อนซ้าย
ให้ยิงกูวะ
พี่ยิงพี่ยิงเมื่อเมื่อกี้มันมันพี่
ใครยิงหลัง
พี่เห็นมันไอเขาเรียกอะไรนะเห็นตัวซ้ายพอดีไง
โบต้องกด
เออกูกดกับมันอยู่ แต่น็อกน็อกน็อกมาน็อกมาน็อกมาน็อก
เมื่อกี้เราต้องเทรดแบบสองคนวิ่งด้วยกันด้วยไม่ใช่แยก
ไม่กูเคี้ยวมันอยู่ข้างล่างชัวร์ๆไง
เอสชุบเลยเอสมันน็อกอยู่พี่มันน็อกไปแล้ว
อ่า พี่บอสกับพี่พอยต์กอซ่า มีโอกาส สวย มาร์คสี่
อย่าเฟี้ยว
ดูบอลไว้คนเดียวดันมาหา
ตายนะ
หน้ากู
วิ่งแล้วนะคนเดินแล้วนะ
น็อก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 
ข้างหน้าน็อกวิ่งได้เลยวิ่งได้เลยเทสามได้เลย
ข้างหน้ากูน็อกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ข้างหน้ามึงน็อก
กำลังไป
ไม่นอนอยู่พี่
ไม่นอน
ไปโบ
สวยหมด
คานหมอคาน
มาร์เก็ต
กูสโมกเพิ่ม
โฟกัสขวาเนี่ย
ขอสโมกยิงแล้ว
คานมาหากูดิ
ตายแล้วตายแล้ว
คานมาหากูดิ
สามสองเนี่ยกับตีบ้านนี่แหละ
ใช่สามสองตีบ้านแล้ว
ได้แล้วผมเล่นแล้ว
เย่
ไม่แหละเราเราเคลียร์กับขวานานไปไหม
เธอไอพวกนี้มันลงกระจอกกว่ากูเยอะ ดูกู King of Bootcamp เฮ้ยกูสับปืนเวิร์ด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 
ล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
โอ้ยโอ้
ข่วยเอ้ยกูสับปืนเวิร์ดเจ้าแมนดูกู King of Bootcamp กูได้ปืนกอดใครเลยอ่ะ
มันพี่แมน
อ๋อเอาไปหนึ่ง
อยู่อยู่ชั้นอยู่กำแพงหน้าเห็นเลย กำแพงหน้าเห็นน็อกกำแพงหน้าเห็นน็อกกำแพงเห็นน็อกเดินได้นะเว้ย เพราะว่าคานมีเหรอคุณ
มีมีเสื้อขาวจะแล้ว
หนึ่งสาม ขับไปหามึง ลักกี้
มันคงลุ้นเรื่องมึงจะเล่นอะไรกับมันอีกบ้างไง
ไม่โดนเหรอวะ
มันหล่นตรงบันไดเปล่าเมื่อกี้
นั่น
บันไดเนี่ย
เออมันหล่นบันไดหมดเลยเนี่ยมันอยู่ตรงบันไดพอดี
เย้เล
เรียกว่า sense เกม sense เกมคุณ มันเจ้าผมแล้วเนี่ย
ทำไม timing มันแย่จังวะ
พี่มันน้องชั้นสองอ่ะมันตามเข้าไปเนี่ย
เงียบแป๊บเงียบแป๊บเงียบแป๊บโอเคเอ้ยขวามาขวามา สวยเสือซ้ายพี่จ๊อบเจ็บมาก สวยพี่ชายหมดแล้ว
เอ๊ะมันต้องหมดเกิน
หนี
เฟี้ยวไม่เฟี้ยวเอ้ยมีอีกตีหนึ่งไม่เหลียวนะเว้ย
มีแต่ก่อสามว่ะ
หนีหนีมาก่อนก็ได้เว้ยชั้นหนึ่งได้นะชั้นหนึ่งได้
โอ้ยข่วยเอ้ย นอนยิงหลังอีกสั่น
โดนระยะเรานะ
เกมมิ่ง
หนีมาห้องพี่ได้ว่าพี่มีปืนไหม น้องว่าพี่มีปืนให้นะ
โอ้โหไอ้เหี้ยผมโดน
เอ้ยใครยิงผมวะเฮ้ยไม่อะไรอ่ะมันยิงผมจากไหนอ่ะพวกตัวจริงหมดเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ชั้นสามยิงเหรอ
จริงเหรอ
เออตัวจริงดิ มันเดินเพจกันนะ
ใช่เหรอวะ
เออที่ผมเป็นตัวจริงดูชื่อเลยคุณว่าตัวปลอมเหรอชื่อเหมือนเหมือนมันหมดเลยนะเว้ยแม้
ปลอม
แล้วมันเรื่องของเราหมดเลยเลยอ่ะ ไม่น่าใช่ตัวปลอมนะเว้ย เพราะตัวจริงว่ะที่มันโดดร่มกันไวมากอ่ะใครอยากผมอยากรู้ว่าตัวจริงว่ะใครรู้บ้างวะ
เออถามคนดูดิ
ก็ต้องมีคนหนึ่งในตี้ที่เป็น
ไอสัตว์ตัวจริงก็เนี่ยมัน stream มาเนี่ยกูส่งให้ดู
อืมผมมา
สามมวยที่เราตายเมื่อกี้เลย
เอาตังค์ก่อน
ไม่เงินก็เยอะแล้วยังจะเอาอีกเหรอครับเด็กเงินแค่เนี้ย ไม่เขาบอกผมว่าอะไรคุณบีเขาบอกว่าเดี๋ยวเนี้ยพี่เงินเยอะแล้วพี่ไม่ต้องการหรอกเงินจากน้องอะไม่ต้องมาส่งดาวให้พี่นะเขาบอก
รออะไรโอ้กูตายแล้ว โม่ใช่ไหนโม่
มา
สวยโม่
โอ้
Nanunuloy si Pangit to.
โอ้โห ดี บี เอส ไอ้เฮ้ย นอนคิวมี
Sa side ko, Bior.
My friend can you don't kill me bro
นอนคิวมี
I I escape this this this
เฮ้ย
Hello bro don't kill
ไม่ได้ยินเฮียเลย
Kung nasan ako? Kung nasan ako? Opposite side.
ตามมาดีตามมาดีมันตามพวกเรา
ไม่มีพี่
มันมี ดี บี เอส นะเว้ย ดี บี เอส นะเว้ย
ดี บี เอส ไอ้สัตว์ปืนแบบ
ทางเดิมว่าทางเดิม
ให้มันซ้ายบินไปเลยแล้วมึงรอยิงตอนที่มันซ้ำอ่ะ
เออ
โอ้โหแม่งเหลี่ยมว่ะ เหลี่ยมหนาไอ้สัตว์
มันตายไปสองแน่เหลือตัวเดียวปะ
Walang best helmet
Jump shot, jump shot, jump shot.
ใครจะไปสู้มึงวะ
ปืนมันยากอะ
เล่นคนเดียวไปนะอุ้ย solo my friend
Sayawan mo, Bior. Sayawan mo, Bior. Sayawan mo!
No, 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 no.